ถนนคนเดินนะครับ กระตุ้นเศรษฐกิจ วันนี้นะครับชมฟรีลิงปากิจ พามาดูนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ้าววันนี้ขนมถ้วยยังไม่เสร็จเลย
เศรษฐกิจส่งเสริมกีฬาต้านยาเสพติดเขตคลองสาน สิบห้า ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคม
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้เรามาเที่ยวงานแถวบ้านนะ
สวนหย่อม
สวนหย่อม โอเค
อยาก
อ่ะไปเราเดินเข้าไป
อยากไปบ้านผีสิง
<laughs> อยากไปบ้านผีสิงเหรอ เดี๋ยวเดินเข้าไปดู อ่ะเดินเข้าไปดูว่ามีอะไรกันบ้างปะ นี่มีไก่ย่างด้วยนะ โอ้ นี่อะไรอะตะโก้เหรอ อืม หมูกรอบก็มี หมูกรอบ โห อันนี้งานนี้เคยมีตอนตรุษจีนมาแล้วนะ วันนี้ของยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ เพราะว่าวันนี้เป็นงานวันแรก เป็นงานวันแรกเลย ของที่แต่วันนี้วันแรกไหมพี่พุทธ พี่พุทธหันหน้ามาดูหน่อย วันนี้ฝนจะตกด้วยนะ เดี๋ยวดูนี่ โอ้โห ฝนจะตกแล้วนะ คนดูนะ นี่ โอ้โห แล้วฝั่งนี้มีอะไร ลูกชิ้นทอด พี่พุทธรู้จักอะไรบ้างเนี่ย มีรู้จักขนมอะไรบ้างอ่ะ อันนี้มีซูชิด้วยนะ
ใช่
เนี่ย
น่ากินมาก
เขาเพิ่งเริ่มทำเอง เห็นไหม ฝั่งนู้นก็มีขนมจีนด้วยนะ ขนมจีนเนี่ย ขนมจีนนะ โห กินเป็นป่ะเนี่ย กินไม่เป็นนะ มันเผ็ดนะ โอเค หอยทอด หอยทอดกระทะยักษ์เลย อื้อหือ ดูดิ นี่นี่นี่กินไหมกินไหม มีค้าไข่ห้าบาทนะ ไก่ทอดอะ ไก่ทอดเอาไหม ไก่ทอดนะ ไก่ทอด ไก่ทอดหาดใหญ่ เออ แล้วก็ อันนี้รู้จักไหม
ไหนไหม
<laughs> ใช่ ขนมสายไหมนะ อันนี้นี่ พี่พุทธรู้จักเหรอ แล้วนี่อะไรอ่ะ อ๋อ นี่พี่พุทธ นี่พี่พุทธชอบนี่ใช่ไหม
ใช่
เคบับนะ นี่ขนมขนมพาย มีพายเยอะแยะเลย
ไอคอนเลยอ่ะ
เหมือนไอคอนเลยเหรอ โห ราคาก็สิบบาทต่อชิ้นนะ น่ากินนะ นี่ก็มีนะ นี่ก็มีท้ายไข่แต่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย สิบบาทนะ
อู้วันนี้น่ากินไหมนะ
ไหนอ่ะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวมาซื้อนะ เป็นไส้กรอกนะ เราไปดูทั่วๆกันเลย อันนี้อะไรอ่ะ ไส้กรอกหมูวุ้นเส้นนะ ไส้กรอกหมูวุ้นเส้นนะครับ พี่พุทธชอบไหมอันเนี้ย
ก็น่าจะอร่อยนะ
น่าจะอร่อยเหรอ
กินเหมือนไส้กรอกอีสานเลย
เออเออใช่ใช่ อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยร้านเดิม
นี่ยะนี่เออ นี่ร้านเดิมเลย แล้วนี่ยำลูกชิ้นก็อยู่ตรง อ๋อ นี่เขาขยับขึ้นมาตรงนี้หน่อย นะ นก นก นกกระทาทอด เอ้ย ย่างปะ นกกระทาหัน โอ้โห ดู คนดูดูนี่ นกกระทาหันนะ พี่บุญรู้จักปะ หรือว่ากินแต่ไข่กัน เคยกินไหมอย่างเงี้ย ไม่เคยกินเหรอ นู่น Nicha อยู่นู่น
ไปบ้านผีสิง
เออ เดี๋ยวพาเดิน ค่อยๆเดินไปก่อน ค่อยๆพาเดินไป นี่อะไรอ่ะ ตรงนี้อะไร หมูย่างดั้งเดิม เรามาดูหมูย่างดั้งเดิม อืม โอ้โห รู้จักไหมพี่พุทธอันเนี้ย
หมูย่างน่ากิน
เออ หมูย่างน่ากินใช่ไหม ตอนนี้น่ากินหลายอย่างนะ คนดูนะ อันนี้มาใหม่ๆก็มีมีแล้วนะ อันนี้ลูกชิ้นตรงนี้ก็มีมาใหม่นะ เนื้อย่างโคขุน อ่า นี่ มันนี่แมลงแมลงก็มีนะ พี่พุทธรู้จักไหม
แมลงทอด
อ๋อนี่แมลงทอดนี่ไง
เอาไหนดีคะสามอย่างห้าสิบค่ะอุ่นให้ร้อนๆจ้า
โอ้โหดู นี่ดูนะครับ โอ้ย น่ากินทั้งนั้นเลย โอ้โห นี่ก็ โอ้โห
ว้าว
น่ากินไหมพี่พุทธเอ้ย โอ้โห นี่ร้านใหญ่เลย รอบนี้มา โอ้โห คราวที่แล้ว คราวที่แล้วเป็นร้านตรงนู้นอยู่ด้านนู้นจำได้ไหม ตอนนี้มาร้านใหญ่เลย โอเค อ่ะไป คนเยอะนะวันนี้นะ คนนี้คนเยอะวันแรกนะ คนเยอะไหมพี่พุทธ
เยอะ
เยอะมากเลยนะ ดูคนเยอะเลย เราต้องถ่ายมุมสูงกันละ อ่า ก็ไม่นี่ไง ค่อยๆถ่ายไปไง เดี๋ยวเดินไป จะไปดูบ้าน นี่ Nicha จะไปดูบ้านผีสิงก่อนเลยเหรอ
วันนี่
ไป
วัน
เอ้า สวัสดีครูก่อน สวัสดีครับ เจอคุณครู เออ สวัสดีครับก่อน อันนี้เลย ครับ <laughs> เพิ่งมา คุณครูคุณครูคุณครูพุทธนะอันนี้นะอ่ะมา ครับ อ่านี่มานี่มานี่ นี่มีโอ้โหพี่พุทธ นี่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 โอ้โหกุ้งกุ้งตัวเบลเลอร์เลย
น่ากิน
อืม คือตอนนี้ Nicha จะไปไหนแล้ว Nicha ไปบ้านผีสิงเหรอ เออ Nicha เขาบอกจะไปบ้านผีสิงแล้วจะไปดูบ้านผีสิงก่อน เดี๋ยวคุณแม่ก็จะพา Nicha ไปเดินบ้านผีสิงมาเนี่ย ไม่เดินเหรอไม่เอาเหรอ พี่พุทธเข้าไหมพี่พุทธเข้าไหมบ้านผีสิงอะฮะ
ไม่ไม่
<laughs> ไม่เลยเหรอเออ
เมื่อกี้เห็นป้ายช็อกโกแลตดูไบด้วยอ่ะ
อันนี้เลยนะอันนี้เลยนะ
คนเยอะจังเลย
คนเยอะจังเลยเหรอใช่
ชอบมา
อ๋อยำใช่ไหมยำมาม่าไงใช่ไหม เฮ้ยนี่เป๊ปซี่ เป๊ปซี่ที่เราคุ้นเคย นี่โอ้โห เป๊ปซี่แบบเป็นเอ่อ Slurpee นะเป็นแบบ Slurpee อันนี้เขาแพ็กเกจมาอย่างสวยแล้วนะ
นี่
แม่ไปไหนแล้วแม่ไปไหนแล้ว ไก่ตะไคร้ไก่ตะไคร้นี่เหมือนไก่กอและบ้านเราอะนะ
ไป
ที่ยะลานะ
ไป
ฮะ เห็นแล้วเห็นแล้ว ป้าจะให้ดูไก่นี่
จัง
ป้าป้าจะให้ดูไก่นี่ ไก่ไก่เห็นรู้แล้วนี่ไก่นี่น่ากินนะ พี่พุทธจำได้ป่ะที่กินกับข้าวหลามอ่ะ จำได้ไหม จำได้ไหมที่ยะลาที่เราไปกินกันน่ะ นี่อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะน้ำลำไย คนมาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ขาหมูเยอรมันโอ้โหทอดทอดใหม่ๆเลย อืม ดูสิ น่ากินมากเลยนี่มีหมูหมูน้อยด้วยโอ้โห น่าอร่อยทั้งนั้นเลย ตรงนี้จะเป็นแบบ วันนี้รอบนี้เยอะกว่าเดิมนะของนะ อ่าทางหูลู่ทางหูลู่ ฮะเดี๋ยวอะไรนะ ได้
เมื่อไหร่ได้บ้านผีสิง
นี่ไงอยู่ข้างในไง โอ้ไป พี่คุณรู้จักไหมอันนี้อะไรเนี่ย รู้จักไหมเนี่ยอะไร อันนี้รู้จักว่า เป็นขนมขนมโบราณหน่อยนะอันนี้อร่อยนะนี่ กะละแม
ก็ยาแม่อ๋อ
เออที่เหนียวเหนียวที่อร่อยอร่อยหอมหอมอ่ะ
อ๋อเคยกิน
อ่าเวลาเรานั่งรถไฟเขาจะมีเป็นก้อนๆเนี่ย ด้านนี้ก็มีอีกนะแต่เรายังไม่ได้เดินเข้าไปนะ อันนี้จะเป็น ฮะ อะไรนะ
มาแล้วไม่ป้ามาช้าจัง
ฮะ
ป้ามาช้า
อ่าไปไป
จ้ากระต่าย
กระต่าย Nicha นี่ มันมีกระต่ายด้วยนะ แหม แหมกระต่ายนะ อ่ะไปเราเดินยังไม่ถึงบ้านผีสิงให้ Nicha เดินไปดูบ้านผีสิงหน่อย เราก็เดินดูไปด้วยอันนี้น้ำอะไรอ่ะ น้ำผึ้งน้ำผึ้งมะนาวโอเค ขอลูกลูกชิ้นนะ
เก้าเก้าห้าห้าศูนย์
อันนี้เป็นอะไร จอปูโอ้โห จอปู อันนี้ไอติมทอดนะคนดู ไอติมทอดไอติมทอดนะ
รู้จักแต่ไอติมผัด
พี่พุทธรู้จักแต่ไอติมผัดเหรอ
รู้จักแต่ไอ
นี่โค้ก <laughs> อ้าวไปไป เดี๋ยวจะมีลิงปากีสด้วยนะ แต่ยังไม่รู้วันไหนเลย ยังหาเวทีไม่เจอ ตรงไปก่อนครับตรงไปก่อน โอ้ย นี่พี่พุทธเดินมารอบนี้เยอะ รอบนี้เยอะกว่าเดิมพี่พุทธ รอบนี้เยอะกว่าเดิมนะ โอ้โห นี่ก็ทุเรียนอีกแล้ว นี่บ้านผีสิงเหรอ นี่ถ้าจะเข้าเหรอ เอ้ย ป้าก็กลัวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน พาไปดูก่อนพาไปดูก่อน อันนี้เป็นบ้านผีสิงนะ อันนี้เป็นบ้านผีสิงนะคนดูนะ มีบ้านผีสิงด้วยนะ
ไม่เห็นน่ากลัวเลย
น่ากลัวไหม นี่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  นี่นี่
กระดูก
จะเข้าไปเหรอ ไม่กลัวแน่เดี๋ยวคืนนี้นอนไม่หลับนะ
อ้าวตรงไหนอ่ะ
เข้าตรงนี้
มีแมงมุมด้วย
ไหวเหรอ <laughs> ไหวเหรอไม่กลัวแน่เหรอ <laughs> คนดูดูนี่ไม่กลัวแน่เหรอคะ Nicha ไม่เหยียบไม่เหยียบไม่ได้ไม่ได้ จับได้จับได้
จะน่ากลัว
อ่า อันนี้เขาทำจากปูนนะ ปูนปะปูนนะ อ่าเอาไม่จับไม่จับ Nicha วางวางค่ะ ไปดูกระต่ายก่อนไหมล่ะ ตัดสินใจก่อนไหมล่ะ
แต่น่ากลัวไหม
ฮะ นี่ไงนี่ไง ครั้งนี้มีบ้านผีสิงด้วยนะ นี่นี่ Nicha นี่นี่คนดู โอ้โห Nicha ไม่ไปตีไม่ไปตีเลย โอ้โห
น่ากลัวไหม
น่ากลัวไหมล่ะ Nicha บอกไม่กลัวนะ เออ Nicha เดี๋ยวหล่นลงไป
เสียงน่ากลัวไหมเสียง
ไปดูกระต่ายก่อน
เขาจับ จับได้
อันนี้เขาขายนะ อันนี้เขาขายกระต่ายนะ โอ้
ของเล่นร้อยเดียวร้อยเดียวเลยจ้ะเซลเลยนะคะ ของเล่นเลยนะคะ
อ้าว ตอนนี้ไปเดินดูลูกโป่งนะ ไปดูลูกโป่ง
เชิญได้เลยครับโทรศัพท์มือถือนะครับ
เขายิงปืนนะ
ถ่ายรูปบรรยากาศในงานนะครับ
ฝนจะตกนะเนี่ย เขาก็เลยต้องเอาผ้าคลุม
นะร้านค้าเสร็จแล้วเช็คอินนะครับบริเวณสวนเฉลิมพระเกียรตินะครับใต้สะพานสาทรแห่งนี้
เอาผ้ายางคลุม
แล้วก็ติดภาพออกไปนะครับ ให้เพื่อนๆท่านได้เห็น รับทันทีครับคูปองส่วนลดมูลค่า ยี่สิบบาทนะครับ ด้านนี้เลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังแจกกันอยู่นะครับ เป็นกิจกรรมดีๆ
อ่าอันนี้ยิงปืนนะยิงปืน
โดยสำนักงานเขตคลองสานร่วมกับบริษัททีวันออร์แกไนซ์นะครับ
เดี๋ยวเราไปซื้อของกินก่อนเดี๋ยวฝนจะตกแล้ว
อ่าให้เจ้าหน้าที่ดูเลยนะครับให้เจ้าหน้าที่ดูเลยนะครับ
ตรงนี้ยังไม่ค่อยมีคนมานะ
ง่ายๆนะครับทำมือก่อนเลยคนไหนพร้อมปุ๊บเดินเข้ามาได้เลยนะครับ
เดี๋ยวค่อยเข้าก่อนสิป๊าป๊าก็กลัว
คนไหนพร้อม ให้เจ้าหน้าที่เราดู
<laughs>
แจกทันทีคูปอง
อ๋อ หนูไม่กลัว
ยี่สิบบาทนะครับ
หนูมีไฟ อ๋อ Nicha มีไฟที่นาฬิกานะ โอเค อ้าว พี่พุทธเดินข้างหน้านิดนึง ไม่เห็นพี่พุทธเลย
ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปอ่าตรงไหนก็ได้บรรยากาศในงานคนเยอะๆนะครับแล้วก็เช็คอินนะครับเช็คอิน
อ่ะไป ยังมีอีกนะทางนู้นนะ แต่เราไปดูของกินก่อนไหม แอนแอนแอน เออ เดินไปดูค่ะไป
หนูอยากเห็นบ้านผีสิงแล้วอ่ะ
เดี๋ยวค่อยเข้าไปดิเดี๋ยวค่อยเข้าเดี๋ยวฝนมันตกนะ
น่ากลัวไหมอ่ะ
น่ากลัวอยู่นะ อันนี้เป็นแบบลูกชิ้นนะ เป็นแบบของทอดนะนี่ปูนะ อันนี้เป็นปูปูนี่ไงปูนี่ไง
ปูน่าเกลียด
ไม่นี่ก็น่ากินนะ
ยี่สิบบาทจ้าเก่าเลยจ้าแวะเลยจ้า
อ่า นี่เป็นการแสดงของเขานะ
ก็เดินเข้ามานะครับสำหรับวันนี้นะครับผม
ระวังสะดุดนะ Nicha
สำนักงานเขตคลองสานนะครับผมก็
อ่า
ร่วมกับทางกลุ่มเขตกรุงธนหนึ่งนะครับผมจัด ถนนคนเดินกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมกีฬาต้านยาเสพติดนะครับผมที่ สวนป่าเฉลิมพระเกียรติ ครับผมก็ เราจะจัดงานนะครับที่ยังไม่ได้บอกผมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะสิบห้าสิงหาคมจนถึงวันที่ยี่สิบห้า
ตรงนู้นจะมีคนให้คนเข้าไปนั่งได้นะเขาดูนะไกลๆนู่นน่ะนะ
สิบวันด้วยกันนะครับผม
เขาจะมีให้คนเข้าไปนั่งได้
ก็ วันนี้ นะครับผมก็ถือว่าเป็นเวลาที่เรียกว่ายากเลยนะครับผม
นี่แต่แต่แต่
แต่แต่ <laughs> นาฬิกานะ ฝนจะตกแล้วสิเร็วเข้าหน่อยเถอะ
ผมก็ เชิญนะครับผมคุณนะครับผมมีนะครับผม
อ่าคุณ อันนี้อะไรนะไอติมตัดนะไอติมตัด
เอาทุเรียน
อ่าไอติมโบราณของเรานะ ไอติมตัดนะ
เอาอะไรอ่ะพูดมาเลย
เอาอะไรคะ
เอาทุเรียนอันหนึงค่ะ แล้วก็มะนาวอันหนึงค่ะ ค่ะ อ่าพูดทุเรียน อ่าเดินไปหาป้า
Nicha เอามะนาวเหรอ
แล้วก็เอาทุเรียนเอาไหม
ไม่เอา อ้าวต้องกัดด้วยนะคะเดี๋ยวละลายนะเออ เป็นไงพี่พุทธอร่อยไหม อร่อยนะอืม ลองมาทานกันได้นะอยู่ด้านในนะอยู่ด้านในใต้สะพานเลยนะ
นั่งกินได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวเราจะต้องไปซื้อของต่อปะ เดินกันเลยวันนี้เราเดินกันเลย ไส้กรอกราชินีไส้กรอกอีสานนะ อันนี้นะ โอ้ย
อร่อยอ่ะ
อร่อยมากเลยเหรอ โอ้โห
ข้าวเปียกนะ
เออ อ้าวเดินไป
อร่อยมากอร่อยมาก
อันนี้เขายังไม่เปิดนะ เพราะว่าวันแรกนะ วันนี้วันแรก
ทำไมนุ่มจังเลยอ่ะ
อันนี้เหรอ พื้นเขาเหมือนกับ
บอกว่าดูสุขฝั่งที่กันแทน
มีปูยางเอาไว้อะ มันเลยเดินนุ่มนะคะ เป็นสวนหย่อมแต่ว่ามันเริ่มทะลุแล้วนะ นี่ นี่
เดินรอดูอะไรอีก
อืม ปลาปลอมนะอันนี้นะ อันนี้ก็พวกรถนะ รถนะ อันนี้รถนะ อ่ะไปเสื้อเด็ก อันนี้เสื้อเด็ก เสื้อเด็ก อ๋อ เหมือนกันเลย โอเค ร้านของเล่น โอ้โห นี่ โอ้โห
กับการแสดงของขอเชิญเที่ยวงานถนนคนเดินกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมกีฬาต้านยาเสพติด
อันนี้เขาออกกำลังกายกันนะครับ อันนี้ก็เบเบรนะ
เอ้ยมาริ
ก็สวยด้วยนะ
เบเบเอ็ก
เบเบรดนะ
เนี่ยเบเบเอ็กเลยอ่ะ
อันนี้รับติดฟิล์ม รับติดฟิล์ม รู้จักไหมฟิล์มมือถืออะ
ฮะ เรียน
หมอนทองร้อยสามสิบนะ นี่ หมอนทองร้อยสามสิบ
โอ้ย
ทุเรียนอ่ะ ทุเรียน <laughs> ชอบไหม ชอบ โอเค ชอบกินทุเรียนนะเราอ่ะ ฮะ
ก็คือ โอ้โหแรง มันสนุกอ่ะ
ฮะ
สนุก
สนุกเหรอ
อยากไปบ้านจริง
<laughs> อยากไปบ้านผีสิงอยู่เลยนะคนดู
ๆอ้าว
เดี๋ยวเข้าไปวันอื่นแล้วกันนะ
ไม่อยากไปแล้วอ่ะ
ฮะ
กลับไปเล่นคอมเติม Robux
อ๋อไปไปไป
รอตรงอะไรเหรอ
นี่เลี้ยวนี่เลี้ยว
เหนื่อยมากอ่ะ ไม่มีแรงเลยแล้ว
โอ้วันรอบนี้นะงานใหญ่กว่าตอนตรุษจีนอีกนะ คราวที่แล้วที่เรามางานตรุษจีนเนี่ย รอบนี้ใหญ่กว่า
มาไหมคะยี่สิบบาท
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
ปลาหมึก
ปลาหมึกเหรอ
ดูตัวนี้ดิ
อันนี้อะไรปลาวาฬ
ดูตัวนี้ดิ
เออตัวนี้สีอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เอ้ยดูแล้วเหมือนปลาวาฬปะเนี่ย หรือว่าปลาอะไรนะ ปลาอะไรนะ ปลาโลมา ไม่มีใครตอบ ปะ นี่
อยากเอามาเล่น
มันน่ารักไหมล่ะ
อยากเอามาเลี้ยงตัวหนึ่งอ่ะ
เอ้ยมาเถอะ
โอ้ยมีสองตัว
มันจะเอาไปเลี้ยงแล้วนะคนดูนะตอนนี้นะ ถึงขั้นจะเอา ถึงถึง
ขอถือมั่งขอถือ
เดี๋ยวไม่ได้มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นค่ะ <laughs> อ่าไปครับ
อยากเล่นคอมอ่ะ
อ่าไปไปเดินไปก่อน
สวยน่ารักมาก ปลาหมึกมันดุไหมอ่ะ
ปลาหมึกไม่ดุนะ เนี่ยอันนี้เขาเป็นร้านยำนะ
ปลาหมึกปกติมันถ้าเกิดมือไปแหย่มันดุไหม
มันก็มันก็หนีเรานะมันก็กลัวเหมือนกันนะ
ตัวใหญ่กลัวไหม
ตัวใหญ่ไม่กลัวนะ
ดุไหมอ่ะ
ตัวใหญ่ปลาหมึกเขาเกาะเราเลยนะเกาะหม่ำเลยนะ
แล้วกัดไหม
เขาไม่กัดนะเขาดูดมือเรานะ
ดุน่ารักไหมอ่ะมัน
แต่น่ากลัวนะตัวใหญ่อะ
แล้วมัน แล้วมันเลือดออกไหมอ่ะ
ขนมหม้อแกงนะคุณดู
เลือดออกไหมอ่ะ
ฮะ
เลือดออกไหม
น่าจะมีเลือดออกนะเพราะเขาก็มีฟันนะ
ฟันแหลมไหม
แหลมนะ ฝนตกแล้วอ่ะ พี่พุทธไปไหนแล้วอ่ะ
น่าน่าน่า
เออใส่พริกไทยไหมคะ
อันนี้ที่หนูเคยกิน
ฝนตกแล้วอ่ะ
จะขายของมาตกเวลาเนี้ย เอลดาไม่สงสารแม่ค้าเลย
อ่าตอนนี้เรามาติดฝนอยู่ใต้สะพานสาทรนะเนี่ย ฝนตกหนักเลยคนดู ตกแบบโอ้โห เนี่ย ฝนตกหนักซะแล้ว เนี่ย ร่มก็ไม่เอามานะเพราะว่าคิดว่ามันไม่น่าจะตกนะ เป็นยังไงบ้างพี่พุทธ <laughs> พอพอพอถอยหลังไปหน่อยเออ เออ ช็อกไปแล้วพี่พุทธช็อกไปแล้ว <laughs> เออ ช็อกไปแล้วนะเออฝนตกทีเดียวอ่าไหนดูพี่พุทธหน่อยดิ <laughs> เออเป็นนินจาไปแล้วนะคนดูนี่ นินจา เออ นินจาไปแล้ว ส่วน Nicha เขาเป็นไง
แปลกแล้ววันนี้ซีด้าไม่มา
ซีด้ายังไม่มาเลย เอามักกะโรนีไหม
มักกะโรนีอะ
เอาไหม
เมื่อเช้าบุ๊กก็เพิ่งกินมักกะโรนี
พี่เพิ่งกินไปเหรอ
แต่บุ๊กก็กินได้นะถ้าบุ๊กอยากกิน
ฮะ
กินได้นะ
กินได้เหรอมักกะโรนีกินได้ไหมล่ะ เดี๋ยวบอกแม่ไหม นี่เก่ารัดนะเก่ารัดนะ เดี๋ยวป้าหยุดก่อน